น่นีทาง้ายไทางใดแ่น้าง้ล้โอ้ทางใหญ่วะพุทเออตัวนั้นอันตัวฮิฮบันเป็นบ่อันถ้าเข้าเข้ามาเดียวเดียว้ายเข้ามาเออบ้านแล้วนะคะลูอลเลยไปมาเอกนี่นี่กระไรกันก่อนกไปไป

mời <laughs> chưa tiết mời bây sẽ bây giờ chắc chắn chưa chắc chắn chưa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  chắn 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 hả? Hmm. <laughs> <AUX> <Nh->, <Nhạc> để nó ok nè. muốn về cơ tôi vừa để đây đẹp có phải nó à? nó bây giờ ta không nó hay ở kiểu. ใช่ใช่เนี่ยขอตือใตื้อนนีอยู่ระแคมทางออกเลยอะรทางเปางังเกืพทุลงไะอันนี้เนตัวหแม่ก็ต้องใช้ขี้ขยันน๊ขี้ขยอาป้อเราจะเช็คกอง

เนี่ยบบีามสิบห้ากันยังบีสามสิบเ้เนีออเพิ่งเอาเอา้วังยบริมาณอจะเล่นเลยห้าหยกี่วิทตัวอะไรตัวย่ตนนี้บีสิกันยังบีสิบเสเจ็ราสูงอยู่แถวใดอยู่นจำนวนที่ใหม่นีนี่อันกระเจ้าอยู่เหรพี่นี่เราส่งพี่ลพี่เด่นเดทน่นน่น่ว่

นีนะอตาดิชคนั้นคนทั้งโตนเประมาณงนี้แลยอเาเพื่อนโมเพื่อนอยากแล้วเพื่อนฝั่งรักมาให้แล้วลวคือคือฝ้ายเอาเนาะแล้วเขากับหัวหายมาเบึ้งอีมาเบึ้งดินเขาาะว่าเราช่วยไหลเขามาเบึ้งตัวนี้เขากาจจเขาเขาอาจจะบุกเ้เขายี่คอมมนเขาชื่อเนี้ยตตัวตัวนี้เขาเขาก็มาแล้ว้วทางมาตกาที่สเนี่ยสนี่สิบมีก็หลังจากสี่สิบเมตรก็เป็น แม่ล่ะจาซี่ดื้อแม่ก็เป็นของเจ้าใช่ยี่สิบเอ็ดโอเคตลงนี่จะะออยออเอาเอาาเลยถาเจอแล้เของเชยอยู่ชิตเียก็ตน่อยอยู่อาเจียนี่แหละอืม จะติดเทียนอย่างไรท้ายอยู่นี่ก็หม่อส้มอยู่ได้ละราคากระอาจจะที่นี้นิดนึงกระมานขึ้นพ่มขึ้นอย่างแล้วแค่กะจาราคาจะขึ้นอีกเดี๋อันนี้เขาซื้อตอนนี้แล้วเขาเขาเขาย่ำแรงนี้ชิถูกแน่นให้สูงก่อนทางนี้นเลยแม่นแน่นแน่นผมผมคือว่าเขาส้มเขาเขาท่มเนาะเขาท่มเพียงเพียงพี่แล้วเนาะเดี๋ยวหลังจากไอ้สี เอมาเบื้องนกันอีกมาบงนกันอีกคือคือไอ้วะโอ้าิตตามเราไอ้จจ้าแล้วกระเจ้าถูกผมอีกก็ได้ออมาพอเดียวเดียวเลยนะเราว่าเราใจ้งเงเจ้าอีกก็ได้นะยูนี่ประมาณสามิปเซีนหรือวหรือว่าห้าิปเซ็ยหืออเคอืมเชียนทีเชฟกินอง

em đã chuông xin cầu cho tàu rung cà bé em mà đất cho họ fair cho họ fair là đi hay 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 hay

nè đừng bị cho chẳng quát, không bị cho đi à, để. cho nó chạy, bố cứ cho nó nè. bố năm ba chúng tôi gặp. lúc cũng tôi phải sẽ là sâu á. kỳ có đây à? giờ giờ cho đây thì nên nó hò hà, nên phá là gì à?

เจดสิบเปอร์เซ็นต์ก่นเลยตามนี้เลยดสิบเปอร์เนบเนเจ้ากุคุยรบออนเดี๋ยวชนเไฟแดเปอร์็แล้วนี่ก็าสาปปะงง้หรแ่ไเดี๋ยวแท้เอาดได้เดบอกก็เตสาเียเีย่แม่ครัวทก็ชเชืลยช

ลดตัวลดใจใจสดเลยลดเป็นชั่วเอร์เซ็นต์เก่าเปอร์เซ็นต์หรอใจสดจะลุดรดออก30%นะนะอันนี้เขียนน80%เลยนี่นะ80 80% ยงจะน่าจะลนเดียตัวอปะรยะน่ะตัวเือยาตัวเต้อเปียเหนห้าสิบแปดในราคาเต็เปลบออกอยู่ด้สิไล่อะอะเป็น่งัน่งลานอะก็เะแ่น

โอบกุศลบูปตัดเศษจ้าอยู่ซขร้อยสิบสามล้านสแหกสิบ้ยเมอยอะไรละพิ่ตละได้ขาเฮ็ดมาเพิ่งล่ะนะกระเซาคุณาเืนกันีกระเทียนตามนี้คือเจ้าหนานี่นหนึ่งหนึ่งสามจำนวนเงินหนึ่งหนึ่งสามเดีนสแหละ

อนิห้าล้านแปดแสนไปล้าล้านแปโอ้ก็ดูไหลอยู่ได้เนาะสิบปลล้านทสิบล้านยังเกอสิบแปดล้านไปวากันบ้าดอีกห่ได้เลส่วนยังือส่วนยังมือ เจ็ดก็แปสี่แสนสี่สิบัใบตาดินออกจังเพื่อนซีจก็เขียนให้ก็ได้ยี่ล้านเลยยี 4, trips, 40, ่ล้านใช่ยญี่ปุ่นก็เรือโศัพ์เดีนี่เลยีปุ่ต่ลวนี่ยู่แก่นไดสี่สิบอี้เรนะติดรลบเออตัวนี้นะบนเเป็นหนึ่งรล้าน ตดวนี้มีเลขกสกโตแล้วเปแม่นวะแม่นว่ะเปนดล้านเลยมีห้าเเกนเลยดล้เชออเป็นที้ว่าบ่อราคาที่กว่าได้นะราคาที่น้อยราคาบาทอ๋อตัวนี้เขาเขียนให้พวกอันบันบันซีบึ้งซื้อแล้วกะเจ้ากระเซียบเข้าคอมแล้วกะเจ้ากระพิมบกมาเดี๋ยวขอเฮ็ดไม่ดอยเจ้าเฮ็ดได้ไหมแม่ระวน่เ้นี่ โอจไม่ใช yeah, okay, so so exactly right mm ่งินใช่มจันองเรียบ้อยคือโตเตะเล็กปุ่มนะนดาวเต่าเจ๊กูเล่นกอล่แบงค์นี่เงินเราเจ๊โอนตามนี่แหละโอเข้าเข้านี่ดิสันมเยอะตัวนี้ก็ได้นี่ตัวนี้มันจังอัน้ก็แะจเป็นเยโนโอ้งินโอนะ เอาเงินสดโคลงพุชซาได้โคลงได้โอนนัไปเจ้าได้เขาเนื้ออยู่เกมดจากเดิมเอ๋เลยเลยหนุ่ยสุดเลยอันนี้มีก๊อปปี้ให้เขาบอกอ่าตัวอันนี้ให้ให้เจ้าเลยเพราะว่าเขาให้ให้คู่บ่าวแล้วให้เจ้าไปเลยตัวนี้ตีให้กับเจ้าบินยิงให้กับเจ้าใบเดียราคาแม่อันนี้เขาไป Thái là cái cháu ở khâu khâu cầm cháu ở đó này không? chờ là đuôn, lìa, ừ. lìa tên tên à? là... bài tập thế, men men, ở bài tập đinh ốc, chơi, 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 chơi,

ผมกำลังงานแล้วฟังลาสิฮูบ <Yes. S 1> <you>? mm ่ให้มาเบิ่งอีกก็ได้พนักงานอยู่อยู่ห้องการคือว่าน้ํามันมาก็มาเบิ่งอีกก็ได้ีหเลยโทรมาแม่นๆเอาังก็ดินเฮาก็แล้วเฮาก็จงอ่ะให้ฮุ

Rochia, đi nó run xe thích chưa kể đi chimashi, chưa kể chimashi, xe kể chưa kể chưa kể chưa kể phải kể chưa kể mua ai chưa kể chưa cho cho bé chưa muốn chưa nha chưa nha chưa kể nó nó นอกจากไปกูเตอนนี้ตวไปใส่อากูไล่ทีิจีไปลงมัอใช้นู้นเปมาชิมชีใชช่ง